นี่เป็นถ้ำสุกรขาตา เป็นถ้ำคางหมู สถานที่สำเร็จอรหันต์ของพระสารีบุตร เป็นสถานที่สำคัญ ที่ท่านสารีบุตรบวชมาสิบห้าวัน ได้มาฟังธรรมที่ตรงนี้แล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ที่มีความสำคัญแล้วก็ได้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า เป็นผู้เลิศด้วยปัญญาถือว่าได้รับความไว้วางใจแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ช่วยในการดูแลภิกษุสงฆ์ที่จะดำรงให้ศาสนาตั้งมั่น ให้สาวกเข้าใจในหลักธรรมะ และสาวกได้แก้ปัญหาในส่วนต่างๆ สามารถที่จะพ้นทุกข์ หรือว่าสามารถที่เกิดปัญญานำพาชีวิตให้พ้นจากภัยต่างๆได้ ดังนั้นพระสารีบุตรนั้นจึงเป็นสารีบุตรสุดยอดลูกที่ดีของพ่อแม่ สารีบุตรสุดยอดพี่ที่ดีของน้องๆ สารีบุตรสุดยอดเพื่อนที่ดีของโมคคัลลานะ สารีบุตรสุดยอดพระธรรมเสนาบดี สารีบุตรก็บวชมาสิบห้าวันได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ แล้วก็วันนิพพานของท่านคือวันเพ็ญเดือนสิบสองคือวันลอยกระทงครับ ส่วนเพื่อนของท่านคือโมคคัลลานะก็ลังอันไปสิบห้าวัน วันแรมสิบห้าค่ำ แล้วก็หลังจากนั้นมาปีใหม่เดือนหกพระพุทธเจ้าก็ปรินิพพาน อันนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญที่เราควรที่จะมาบูชาสักการะ มารู้มาเห็นเข้าใจในส่วนที่จะได้รับบุญกุศล หรือว่าได้มาศึกษาค้นคว้าให้เข้าใจในวิถีชีวิตชาวบ้าน เข้าใจในวิถีชีวิตการดำรงอยู่ แล้วก็จะได้นำไปปฏิบัติในหลักธรรมของพระพุทธเจ้าในส่วนที่สำคัญ